สวัสดีครับ FC หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับ FC กันคลิปนี้ ผมก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 ลงคลิปให้กับ FC ที่กำลังหาข้อมูลแนวทาง หวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็นำเลขสูตรการคำนวณแล้วนะครับ ประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่เด่นชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบน และชุด 2 ตัวล่างให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อนำเลขเด่นจับคู่ 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีเลขท้าย 4 ตัวก็ออก 9733 3 ตัว 733 2 ตัว 33 2 ตัวล่าง 42 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีเลขท้าย 4 ตัวออก 3 8 3 3 1 5 นะครับ 3 3 1 5 3 ตัว 3 1 5 2 ตัว 1 5 2 ตัวล่าง 19 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีเลขท้าย 4 ตัวออก 4 7 1 5 3 ตัว 7 1 5 2 1 5 เลขท้ายสลาก94 นี่เป็นผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับ มาดูการสรุปเลขเด่นนะครับ ในงวดวันที่ 5 กรกฎาคมครับ ผมได้นำเลขท้าย 4 ตัวของหวยฮานอยปกติ งวดล่าสุดซึ่งออก 3315 มาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักนะครับ ดูหลักพันก่อนนะครับ หลักพันผมนำเลข 3 หลักพันงวดล่าสุดคำนวณครับหาเลขเด่น ได้เลขจากสูตรที่คำนวณไว้แล้ว 4 ตัวครับ 4 ตัวที่ผมคำนวณไว้ได้ครับมี 2479 ครับ 2479 และหลักร้อยครับนำเลข 3 หลักร้อยงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นครับ ได้เลขจากสูตรที่ผมคำนวณไว้แล้วหลักร้อยครับ 4 ตัวครับ 4 ตัวมี 2479 ครับ 2479 หลัก 10 นะครับ ผมนำเลข 1 หลัก 10 งวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรที่ผมคำนวณไว้แล้ว 4 ตัวครับ 4 ตัวมี 479 2479 และหลักหน่วยครับนำเลข 5 หลักหน่วยงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่น ได้เลขจากสูตรที่ผมคำนวณไว้แล้ว4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้มี 2 3 7 8 2 3 7 8 นะครับ นี่เป็นเลขเด่นครับประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 5 กรกฎาคมครับ มาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวบนครับผมนำหลัก10 4ตัวครับ2 4 7 9จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ2 3 7 8จะได้ชุด2ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ2วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวใช้2 2 2 3 2 7 2 8 4วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้4 2 4 3 4 7 4 8 7วางหลัก10นะครับจับคู่หลักหน่วย4ตัวให้7 2 7 3 7 7 7 8 9วาง10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับให้9 2 9 3 9 7 9 8นะครับทั้งหมดในชุด2ตัวจับไว้16ชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆ2ตัว มาลุ้นกันครับ16ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับใน16ชุดนี้ผมจะสรุปชุดเด่นให้กับ FC ดูเป็นแนวทางครับ จากทั้งหมด16ชุดผมแนะนำสูตรเทียบชนตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมตัดแล้วครับสรุปได้ ดังนี้ครับชุดเด่นก็จะมี7 2 7 7 4 2 4 7 4ครับ7 2 7 7 4 2และ7 4 7 4ชุด4ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นตัดมาจาก16ชุด2ตะวันหวยฮานอย มาลุ้นกันนะครับว่า4 7 2 7 7 4 2 4 7จับมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม16ชุดนี้ครับ FC ท่านใดถ้าท่านมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น2ตัวหวยฮานอยก็ให้นำมาเทียบไปชนกันครับจะได้ตัวเด่นที่ถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดครับ มาดูชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับ หลักร้อยตามสูตรคำนวณไว้4ตัวครับ2 4 7 9ครับ2 4 7 9ดึง2ตัวนะครับดึงเลข7ตัวหนึ่งครับ ดึงเลข9ตัวหนึ่งวางหลักร้อยครับผมจะนำ7และ9 2ตัวมาจับคู่ กับชุดเด่น2 4ครับ7 2 7 7 4 2 4 7จะได้ชุด3ตัวบนหวยฮานอยดังนี้นะครับในชุด3ตัวหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้ครับ7วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2 4ชุดนะครับ7 7 2 7 7 7 7 4 2 7 4 7 9วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น2 4ชุดนะครับจะได้9 7 2 9 7 7 9 4 2และ9 4 7ทั้งหมดชุด3ตัวจับคู่ไว้8ชุดนะครับนี่เป็นชุดตรงๆ3ตัวหวยฮานอย มาลุ้นกันครับ8ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดเน้นครับดูที่ชุด2ตัวบนก่อนนะครับ ในชุด2ตัวบนตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุดสรุปชุดเด่น4ครับ4ชุดเด่นมี7 2 7 7 4 2 4 7ครับ ชุดเน้นนะครับเน้นไปที่47นะครับเน้นไปที่47ครับชุดเน้นครับเน้น47รองไปที่77ครับรอง77เน้น47รอง77นะครับนี่เป็นจุดเน้นรอง2ตัวบนนะครับ มาดูชุด3ตัวบนครับในชุด3ตัวบนตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้8ชุดนะครับ ใน 8 ชุดนี้ชุดเน้น 3 ตัวบนเน้นไปที่ 947 นะครับ เน้นไปที่ 947 ครับเน้น 947 นะครับนี่คือชุดนี้ครับ ส่วนชุดรองครับรองไปที่ 977 ครับรอง 977 เน้น 947 รอง 977 จาก 8 ชุดเหลือ 2 ชุดมาลุ้นกันนะครับว่า เลขท้าย 3 ตัวบน 8 ชุดนี้ 977 และ 947 จะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม 8 ชุดนะครับ FC ท่านใดถ้าท่านมีสูตรคำนวณ ได้เลขเด่น 3 ตัวบน 2 ตัวบนหวยฮานอยก็ให้นำมาเทียบมาชนกันนะครับ มาดูชุด 4 ตัวครับ ในชุด 4 ตัวผมก็จะนำชุดเน้นรอง นะครับชุด ผมจะนำหลักพันนะครับดูย้อนดูหลักพันก่อนนะครับในตำแหน่งหลักพันครับ หลักพันตามสูตรคำนวณนะครับ4ตัวครับ2 4 7 9ครับ2 4 7 9ผมดึง2ตัวนะครับ ดึงเลข7ตัวหนึ่งครับดึงเลข9ตัวหนึ่งวางหลักพันครับผมจะนำ7กับ9มาจับคู่กับชุด3ตัวบนนะครับ2ชุดครับ977และ947จะได้ชุด4ตัว หวยฮานอยดังนี้นะครับ ชุด4ตัวหวยฮานอยที่ผมสรุปจับคู่เด่นไว้ครับก็จะมี 7977 7947 9777 และ 9747 ทั้งหมด4ชุดครับนี่เป็นชุด4ตัวครับ ในชุด4ตัวทั้งหมด4ชุดนี้ครับชุดเด่นที่สุดนะครับผมเน้นไปที่7947นะครับ7947เด่นที่สุดครับเน้น7947รองไปที่79นะครับรองไปที่7977นะครับรอง7977นะครับนี่เป็นชุดเน้นรองจาก4ชุดเหลือ2ชุดครับเน้น7947รอง7977นี่เป็นชุด4ตัวนะครับ มาดูเลขท้าย2ตัวล่างกันต่อครับเลขท้าย2ตรังหวยฮานอยปกติ งวดล่าสุดวันที่4กรกฎาคมออก19ครับดูหลัก10หลักหน่วยครับ หลัก10ผมนำเลข1คำนวณหาเลขเด่นนะครับได้เลขจากสูตรที่ผมคำนวณไว้แล้ว4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้มี3 4 8 9 3 4 8 9และหลักหน่วยครับนำเลข9หลักหน่วยแล้วสูตรคำนวณหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรที่ผมคำนวณไว้แล้ว4ตัวครับ4ตัวมี2 3 7 8 2 3 7 8นี่เป็นเลขเด่นหลัก10หลักหน่วยเลขท้าย2ตารางหวยฮานอยครับมาดูการจับคู่2ตัวล่างครับผมนำหลัก10 4ตัวครับ3 4 8 9จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ2 3 7 8จะได้ชุด2ตารางหวยฮานอยดังนี้ครับ3วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้3 2 3 3 3 7 3 8 4วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้4 2 4 3 4 7 4 8 8วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวได้8 2 8 3 8 7 8 8 9วัน10ครับจับคู่หลักหน่วย4ตัวครับได้9 2 9 3 9 7 9 8ทั้งหมดในชุด2ตัวล่างจับคู่ไว้16ชุดครับใน16ชุดนี้ผมจะสรุปชุดเด่นให้กับ FC ดูเป็นแนวทางครับ ทั้งหมด 16 ชุดนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมตัดและสรุปได้ดังนี้ครับชุดเด่นก็จะมี 4 2 4 7 9 2 9 7 4 ครับ 4 2 4 7 9 2 และ 9 7 4 ชุด ใน 4 ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่น2ตัวล่างชุดตรงๆตัดมาจาก 16 ชุดมาลุ้นครับ 4 ชุดเด่นจะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม 16 ชุดนะครับ FC ท่านใดท่านมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น2ตัวล่างหวยฮานอยก็ นำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเลขถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดครับในทั้งหมด 4 ชุดนะครับชุดเน้นครับเน้นไปที่ 97 ครับเน้นไปที่ 97 รองไปที่ 42 ครับเน้น 97 รอง 42 ครับนี่เป็นชุดเน้นรองเลขท้าย2ตารางหวยฮานอยครับมาลุ้นครับว่าเลขท้าย2ตารางหวยฮานอยปกติงวดวันที่ 5 กรกฎาคมจะมาตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดเด่นครับ ผมจะสรุปเลขท้าย 4 ตัว 3 ตัวบน 2 ตัวและ 2 ตัวล่างหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 5 กรกฎาคมให้กับ FC ดูเป็นแนวทางนะครับในชุดสรุปเด่นครับที่ผมสรุปไว้ครับชุดสรุปเด่นชุด 4 ตัวครับ เด่นที่สุดเน้นไปที่ 7947 ครับเน้น 7947 นะครับส่วนชุดรองไปที่ 7977 ครับรอง 7977 3 ตัวบนครับสรุปเด่นที่สุดเน้นไปที่ 947 ครับ 947 รองไปที่ 977 นะครับ 2 ตัวบนสรุปเด่นไปที่ 47 ครับ 47 ครับเน้นไปที่รองไปที่ 77 ครับรอง 77 2 ตัวล่างครับสรุปเด่นไปที่ 97 ครับรองที่ 42 ครับรองที่ 42 นะครับ ในชุด 2 ตัวจะมีทั้งหมด 4 ชุดครับ 4 7 7 7 9 7 4 2 ทั้งหมด 4 ชุดนี้ เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยครับ มาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับทั้งพิเศษปกติและ VIP ครับมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างครับ 4 7 7 7 จะมาบนหรือจะลงล่างก็ต้องลุ้นกันครับ 9742 จะมาบนหรือจะมาล่างหรือจะขึ้นบนก็ต้องลุ้นกันครับแต่ 4777 เน้นบนครับ 9742 เน้นล่างครับนี่เป็นชุดสรุปนะครับเลขท้าย 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวและ 2 ตัวล่างหวยฮานอยครับ มาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับทั้งพิเศษปกติและ VIP ครับแนวทางสูตรคำนวณที่ผมได้คำนวณนี้ ผมเน้นฮานอยปกตินะครับรอบ 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีทำการออกครับนี่เป็นข้อมูล หวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยที่ผมได้นำลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขไปในสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้ จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรที่ผมคำนวณหรือไม่ก็ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยกันได้ งวดประจำวันที่ 5 กรกฎาคมครับ ขอบคุณ FC หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 ลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามด้วยครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับ FC ทุกท่านขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ